Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโค้ชบีน่าพัชยมนแก้วพิจิตรค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever Podcast ทุกๆคนนะคะ Good morning ในตอนเช้าค่ะ วันนี้บีน่าก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้บีน่าก็มี ห้า หลักคิดที่เราจำเป็นต้องมีเพื่อสร้างความสำเร็จค่ะ แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยน ทัศนคติคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความแตกต่างของคนที่ล้มเหลวกับคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งทัศนคติเป็นสิ่งเล็กๆที่ช่วยปลุกความสามารถ ความมั่นใจ และความรู้สึกภูมิใจในตัวเองขึ้นมาได้ค่ะ หากเราต้องการจะประสบความสำเร็จนั้น เราจะต้องมีทัศนคติวิธีคิดอย่างคนประสบความสำเร็จ และการปรับทัศนคติก็เป็นอีกหนทางที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ซึ่งอาศัยปัจจัยทั้งข้อทั้งห้าข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง พูดกับตัวเอง การสื่อสารกับผู้อื่นใช่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่สำคัญที่สุดเปล่าเลยค่ะ การสื่อสารกับตัวเองต่างหากที่สำคัญที่สุด อธิบายง่ายๆก็คือคำพูดที่เราใช้พูดกับตัวเองทุกๆวันจะเป็นตัวสะท้อนตัวตนและแนวคิดของเราเอง หากเราพูดในสิ่งที่ดีๆ เราก็จะมีทัศนคติที่ดี แต่หากเราพูดแต่สิ่งที่ร้ายๆ ทัศนคติเราก็จะแย่ตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นการเลือกใช้คำพูดจึงเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันค่ะ สอง การมีเป้าหมาย เป้าหมายจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะก้าวไปได้ไกลแค่ไหน และเป้าหมายที่คุณมีน่าท้าทายพอหรือยัง หากว่าไม่ก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้น สูงขึ้นอีก จนทำให้คุณกล้าที่จะก้าวออกมาจากพื้นที่สุขสบาย หรือคอมฟอร์ตโซนนั่นเองค่ะ เพราะยิ่งเจอสิ่งที่ท้าทายใหม่ๆ ก็ยิ่งได้เรียนรู้ค่ะ และยิ่งทำให้เราเติบโตขึ้น ท้ายที่สุดแล้วการตั้งตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ พอและการเชื่อมั่นในตัวเองจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงกลายเป็นคนใหม่ได้ค่ะ สาม ต้องมีความอดทนค่ะพรสวรรค์หรือจะสู้พรแสวงเป็นประโยคที่แองเจล่า ดักเวิร์ธ นักจิตวิทยาชื่อดังได้เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จ หากคุณรู้สึกว่ายังอดทนไม่พอ ขอให้รู้ไว้ว่าการมีใจรักและการมีความเพียรพยายามคือกุญแจที่สำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ เช่นเดียวกับเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ คุณจะรู้สึกมีไฟและตั้งปณิธานสิ่งใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยิ่งเป้าหมายคุณสูงก็ยิ่งใช้เวลานาน ซึ่งความอดทนนี้แหละที่จะเป็นตัวช่วยให้คุณไม่รู้สึกท้อเวลาเจออุปสรรค และเมื่อยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่ง แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ สี่ มีการวางแผน การวางแผนเนี่ยเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ซึ่งเริ่มได้จากการจัดเป้าหมายของคุณให้เป็นสัดส่วน แล้วจากนั้นก็วางแผนเพื่อให้เป้าหมายคุณพิชิตได้ง่ายขึ้น การวางแผนจะช่วยให้คุณรู้ว่าวิธีไหนที่ได้ผลดีที่สุด นอกจากนี้จะต้องไม่ลืมที่จะฟัง feedback และ ลองเปิดรับวิธีใหม่ๆเข้ามาปรับใช้ในแผนการของคุณด้วยค่ะ ห้า สำคัญที่สุดเลยต้องลงมือทำค่ะ การวางแผนไม่สามารถการันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้เท่ากับการลงมือทำ เป็นธรรมดามากที่จะมีบางวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยจนไม่มีกำลังใจจะทำอะไรเลย แต่อุปสรรคเหล่านี้ก็ถือเป็นบททดสอบอย่างดีเลยค่ะ ว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ไหม ไม่ว่าเป้าหมายภารกิจของคุณจะเล็กหรือใหญ่สักแค่ไหน คุณจะต้องลงมือทำและทำให้เต็มที่ด้วย การที่ลงมือทำอะไรจนสำเร็จจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นค่ะ และความสำเร็จที่ผ่านมาของคุณก็จะช่วยผลักดันให้คุณมีกำลังใจพิชิตเป้าหมายต่อๆไปในภายภาคหน้าได้ด้วยเช่นกัน แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยทัศนคติเหล่านี้แล้วหรือยัง ค่ะ วันนี้บีน่าก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ